Mayday Mayday เกิดเหตุด่วนฮะตอนนี้ไฟติดเครื่องบินแล้วฮะทุกคนถอยไปใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต้องหลบโอ้โหภาพสั่นเลยฮะเหตุเกิดเหตุไฟไหม้บนเครื่องบินครับ เหตุฉุกเฉิน ต้องหาที่ลงด่วนนะฮะ ว้าวถอยไป Mayday Mayday โอ้เกิดเหตุอันตรายแล้วฮะตอนนี้ โอ้โห อุ้ยมุมมองสมจริงน่ากลัวมาก โอ้ไฟติดเครื่องบินนะ เออ ทุกคนถอยไป ตอนนี้เครื่องบินจะลงจอดกลางเรือแล้วฮะ เออ เออเครื่องบินอัดเต็มเรือบรรทุกสินค้าเลยฮะโอ้โห ตู้คอนเทนเนอร์ยังเหนียว โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวมากฮะ โอ้โหดูดิฮะ โอ้โหหัวเครื่องบิน คนขับนั่งจูบจูบตู้คอนเทนเนอร์ไปเลยฮะ เอาละครับผมวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาดูการจำลองนะฮะการเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินนะเวลาไฟไหม้นะครับเวลามันจะจอดยังไงนะครับผมเอาละเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งฝากกดด้วยนะฮะมาครับวันนี้เครื่องบินล้วนๆนะฮะกับจำลองการเหตุการณ์การเกิดอุบัติเหตุต่างๆบนเครื่องบินนะฮะ ดูนี่นะโอ้โหเรือผมนี่เป็นเรือสำเภานะฮะดูว่ามีคนอยู่บนเรือด้วย เอาละ Mayday Mayday เกิดเหตุไฟไหม้บนเครื่องบินขอให้ผู้โดยสารจับเครื่องบินไว้ให้แน่นๆเพราะเราจะทำการ landing แบบฉุกเฉินไปฮะ โหกัปตันมีเสลดติดคอด้วยฮะเมื่อกี้ <laughs> ไปฮะ Mayday Mayday โอ้ โว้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  เกิดเหตุฉุกเฉินแล้ว เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเหลือแต่ตัวเฮ้ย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  เออ โอ้โหนี่ลงเร็วไปหน่อย ขอให้ผู้โดยสารโปรดอยู่นิ่งๆเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้เราจะทำการจอดกลางเรือเรามีทางที่จะจอดเครื่องบินได้เราต้องเอาเรือรับแรงกระแทกพร้อมแล้วนะฮะ โอ้ ไปฮะ ไฟติดเครื่องบินให้ลึก โอ้ เอาละ เฮ้ยโว้ย เฮ้ยเออโอ้โห สอยเรือโอ้โหดูผู้คนที่อยู่ข้างใน ล้มระเนระนาดเลยฮะ โอ้ เมื่อกี้ยังโดนไม่จังนะ โชคดีไปฮะเรือจมน้ำนิดหน่อย <laughs> โชคดีตรงไหนครับเนี่ยเครื่องบินหมุนมานี่แล้วเออ ยัง control ได้อยู่ไหม อ้าวตายหาใบพัด หายแล้วเฮ้ยเออ โอ้โห เอาเรื่อง โอ้ขับรถมาอันนี้จะข้ามสะพานนะปรากฏว่ามีด่านมาตั้งไว้ตรงนี้ฮะไม่ให้สามารถข้ามไปได้ฮะ และนี่ฮะเราก็มี อาร์ สามสิบสี่ นะฮะสการายนะ โอ้โห จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ ฮะ โอ้ไปไม่ได้ครับผมตอนนี้ต้องติดอยู่ตรงสะพานเลยฮะ และนี่ครับโอ้โหรถเบนซ์ G-Class ของเราฮะรถในฝันของผม ก็ไปไม่ได้เช่นเดียวกันฮะติดด่านอือหือ จี หกสิบสาม ฮะโอ้โหอย่างสวยฮะเขียวขี้ม้า สวยมากฮะเกิดการปิดด่านนะทำให้ไม่สามารถรถข้ามไปได้เลยจอดค้างตึงอยู่ที่สะพานตรงนี้นะฮะโอ้มีเจ้าหน้าที่ทหารมายืนปิดด่านไว้ฮะ โอ้ทันใดนั้นเองฮะมีเครื่องบินลำใหญ่มาจากไกลฮะ ไม่รู้มาจากไหนฮะ เฮ้ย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  งานเข้าแล้วครับมีเครื่องบินบินมา เฮ้ยเออเฮ้อแค่ปีกเขาเกี่ยวสะพานครับ โอ้โห ปองหูเครื่องบินจูบหินเต็มๆฮะ โอ้โหส่วนอันนี้ จี ที อาร์ สามสิบห้าล่วงไปแล้ว โอ้โหนี่ อาร์ สามสิบสี่ กำลังจะไหลลงอย่าง slow motion ครับเออนี่ทหารตกลงมาแล้ว เออเออ โอ้โห อาร์ สามสิบสี่ โอ้โหเละฮะ โอ้จีคาร์รอดอยู่คันเดียวครับโอ้โห ดีนะฮะที่จีคาร์ไม่เป็นอะไรครับผม แต่ทันใดนั้นเองฮะมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะว้าหมดเลยแล้วมันทุบมาจากไหนครับเนี่ยเออเบรกไม่อยู่เออเฮ้ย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 โอ้โห มาจากไหนครับมึงเนี่ย เออเกี่ยวจีคาร์ดกระเด็นไปด้วยเลย เหตุการณ์มั่วมารุมมาตุ้มมากครับ โอ้โห เออ โอ้ มาแล้วเครื่องบินติดไฟอีกแล้วฮะ เหตุการณ์ฉุกเฉินครับ ขอที่ลงจอดด่วนนะแต่เราคงไม่มีที่จอดครับเราจอดได้ที่เดียวครับคือบนเรือ นะฮะเรือส่งเรือบรรทุกสินค้าด้วยนะฮะ โอ้ ไปครับ เราคงต้องไปบินไปที่เรือลำนั้นนะฮะ โอ้ทำไมยิ่งบินเรือยิ่งดูไกลออกไปวะ โอ้ ไปแล้วเกิดเหตุฉุกเฉินนะ เอาละวันนี้เราจะมาดูภาพสมจริงกันนะทุกคน โอ้เกิดเหตุไฟไหม้กัปตันเอาอะไรไม่อยู่แล้วฮะ จังหวะนี้เรือคือความหวังเดียวฮะ เออ นั่นไงเรือบรรทุกสินค้าเราจะจูบเรือแบบเต็มๆเน้นๆแบบไม่แบ่งใคร เออ เฮ้ยทำไมเรือมันดูแปลกๆเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเรือ เจ พี จี เหรอเนี่ยเฮ้ยเรือเจแปกเฮ้ย เรือทิพย์ครับทุกคน อันนี้เรือทิพย์โอ้ ไอเราขับมาต้องนาน ตายห่าแล้วเครื่องติดไฟลงจอดยังไงคราวนี้ เจอเรือทิพย์เข้าไปอีก เวรละ โอ้โห บินมาชนต้องนานคิดว่าจะเป็นเรือที่ไหนได้มันเป็นเรือทิพย์ งานเข้าแล้ว ไอเราคิดว่าเป็นเรือส่งสินค้าจริงๆอะ โอ้โห เอาฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปจอดกลางเกาะนะฮะผมจะจอดริมทะเลทราย นะ เช็ดเช็ดน้ำเอาก็น่าจะได้อยู่ฮะ เอาละ ไม่เป็นไรมันเป็นเรือทิพย์ฮะ เราไปจอดบนเกาะจริงก็ได้ฮะอันนี้ไม่ใช่เกาะทิพย์แน่นอน ไป โอ้ โหน่าสงสารเครื่องบินเลยฮะโดนหลอก ทุกคนดูการจอดเครื่องบิน landing ของผมให้ดีนะฮะ คนดูฮะ ตรงกลางล้อมาก่อนนะ คนดู อ่าจะบอกว่าทุกคนดูไม่ต้องดูแล้วฮะจมไปแล้ว ไปแล้วไฟติดแล้ว เป้าหมายรอบนี้ฮะเราจะเป็นตึกครับโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไฟลุกครับไฟลุก โอ้ย่างย่างไก่มาตะไกลเลยให้รถเครื่องบินผม นายพลนายพรานอยู่บนตึกนี้ด้วยฮะ โอ้โห หาสนุกแล้วฮะ โอ้ อานะระวังเอ้ยโอ้เฮ้อโอ้โหเกี่ยวลั่นในพลอ้าว error เลยฮะ โอ้โหเมื่อกี้มีจังหวะสะดุดด้วยโอ้ ตอนในพลล้มเฮ้อ โอ้โห สุดจัดโอ้หัวเครื่องบินนะไอ้ไม่ใช่หัวตูดเครื่องบินยก ยกสูงโอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ ค้างได้สวยมากเครื่องบิน โอ้โห โอ้โหเครื่องบิน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหท่านในในพลล้มไปหนึ่งฮะ โอ้โหจอดนิ่งๆมากครับทุกคนเหตุการณ์แบบนี้หนึ่งในร้อยนะฮะที่จะเกิดขึ้นได้ฮะเครื่องบินจอดคาตึกอย่างนี้เลยฮะ โอ้โห ดูนี่ฮะ โอ้โหสุดจัดนะฮะตานี้ เอาละฮะเกิดเหตุฉุกเฉินนะโอ้โหเครื่องบินไฟแต่ตานี้ครับผมทุกคนเราจะ landing สวยๆนะฮะโอ้โหดูฮะ ไฟเกาะมาเลยเฮ้ย สนามนี้ผมเคย landing ได้ครับไม่ใช่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ฮะ ถึงไฟจะติดเครื่องบินแต่เราก็ต้องลงจอดให้ได้ครับ อันดับแรกเบาเครื่องยนต์ก่อนนะ โอเค โอ้โหไฟติดนะจะ landing แล้วโอ้โหตายห่าโอ้โหทางนี้ landing ไงวะเนี่ย ค่อยๆลง เอาเวนมีเครื่องบินจอดขวาง ชิบหายแล้ว เอออ้าวหัวหลุด ว้า โอ้โห อุ้ยหัวชนนะ โอ้โหหมุนเลย หมุนเลย เออ เออ ยับ รอบนี้ทุกคนจะได้ดูของจริงจากผมนะ ถึงแม้จะไฟจะติดยังไงฮะผมเชื่อว่าผมลงจอดได้ครับเพราะผมเคยมีประสบการณ์ในการขับเครื่องบินลำนี้มาก่อนนะฮะ ทุกคนคอยดูให้ดีนะฮะ ทุกคนจะได้เห็นผมแบบลงจอดนิ่งๆทุกคนจะเรียกผมว่ากัปตันเต้ยเลยฮะทุกคน คอยดูนะฮะ หางเสือหางเสือเฮ้ยซ้ายหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ตรงเฮ้ย โอเค เอาละ เอาละฮะตานี้แหละ นี่ ลงจอดแบบมืออาชีพครับนี่เป็นไง ได้อยู่ เป็นไงแล้วเอ้ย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  ลงจอดแบบมืออาชีพเออ โอ้โหอาชีพมากอะโอ้โห เสยเครื่องบินที่อยู่ข้างล่างอะเออ เป็นไงตัวเบรกชั้นดีครับผม สุดจัด ยอดการจอดเครื่องบิน เอาละฮะ โอ้ครั้งนี้ครับขอเก็บล้อเลยฮะผมจะไม่จอดกลางสนามบินแล้วฮะค่อนข้างอันตรายฮะแต่เดี๋ยวผมจะจอดลงกลางทะเลทุกคนได้ดูเลยฮะทุกคนว่าผมจะจอดลงกลางทะเลประสบความสำเร็จหรือไม่นะฮะเครื่องบินติดไฟอย่างนี้เราต้องเอาน้ำดับนะครับโอ้โหไปฮะ โอ้ จอดแบบนิ่มๆฮะจอดแบบ ผู้ใหญ่มืออาชีพพวกเขาขับกันนะฮะตอนนี้ โอ้ ถ้าผมใช้มุมมองที่หนึ่งทุกคนว่าผมจะรอดไหมเนี่ย มันยากมากเลยนะฮะ ยกขึ้นนิดนึงฮะ โอ้ดูคันโยกผมดิ โอ้ มันยากมากๆเลยนะฮะ ผมจะจอดลงกลางน้ำแบบสมจริงให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะฮะทุกคนอาจจะไม่ได้ดูมุมมองภายในมานานนะ เอาละฮะวันนี้ครับทุกคนจะได้เห็นกันนะครับ มุมมองภายในฮะ ผมเป็นกัปตันครับผมจะ จอดให้ทุกคนได้ดูกันฮะ ขอให้ทุกคนรัดเข็มขัดแน่นๆนะกัปตันจะลงจอดแล้ว เออ เออดูฮะ เฮ้ย โอเคนิ่มๆนิ่มๆเออ สวยๆเออเช็ดอยู่ฮะเช็ดน้ำเช็ดน้ำ โอ้โห จอดยากมาก เออ เยี่ยมเหมือนจะจอดได้แล้วฮะ เออ กระแทกน้ำหลายรอบมากครับ นี่คือมุมมองสมจริงภายในฮะ โอ้เหมือนจะเริ่มดิฟแล้วฮะ โอ้สวยครับ สวยครับจบ <laughs> เรียบร้อยครับผมเครื่องบินลิงสู่ท้องทะเลครับไฟดับแล้วนะฮะโอ้โหปลอดภัยกันทุกคนครับผม หนีจากไฟไปเจอน้ำแทนนะตอนนี้ โอ้โหกัปตันกูจมน้ำไปกับลูกเรือไหมเนี่ย